อยู่กับลูกค้า Toyota Fortuner นะคะ เข้ามาติดตั้งจอ Android กันไปอีกคันจ้า คันนี้เลือกใช้สเปค RAM สี่ ROM หกสิบสี่ cpu แปด Core สองจุดศูนย์ นะคะ Android เวอร์ชันสิบสอง นะ สเปคตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ หน้าจอ QLED ภาพสวยงามคมชัดนะคะ ปุ่มอยู่ด้านขวาเห็นหน้า ยู ไอ แบบนี้ก็รู้ได้เลยเนาะว่าของ KANZEN แน่นอนนะคะ แอปพลิเคชันก็มีมาให้หลากหลายเหมือนเดิมเลยค่ะ Netflix Disney สมัครไว้ล็อกอินใช้งานได้เลยนะคะ YouTube Google Map ชอบแอปไหนก็ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store แค่ล็อกอิน Gmail เข้าไปนะคะ ตัวปรับตั้งค่าเสียงการเล่น CarPlay ไร้สายนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี นะคะ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ Bluetooth โทรศัพท์คุยได้นะคะ การใช้งานก็ลื่นไหลเหมือนเดิมนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
มี control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ
ขอเชิญทุกท่าน
เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดต่างๆ ใช้งานได้ครบนะคะ ติดตั้งพร้อมหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อ Google Map ก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ใช้สเปคแรงก็ตอบสนองรวดเร็วทันใจ แป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ มีให้ครบคำสั่งเสียงใช้งานได้ ตอบโจทย์ตอบสนองรวดเร็วทันใจ ใครยิ่งใช้รถเพื่อเดินทางบ่อยๆเนี่ย เลือกสเปคแรงๆแบบนี้รับรองว่าตอบโจทย์การใช้งานและถูกใจแน่นอนนะคะ ขณะแบ่งสองจอก็เปลี่ยนเพลงรวดเร็ว เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ รวดเร็วทันใจ ถึงแม้จะแบ่งสองหน้าจออยู่ก็ตามแสงหน้าจอก็สามารถปรับได้นะคะ กดพักหน้าจอก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขณะแบ่งสองจอกดเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงก็ตอบสนองรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ชอบจอแรงๆขอให้บอกนะคะ ของเราเนี่ยสเปคตรงปกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย กับแอปเดียวก็ปัดแอปที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะจ๊ะ
คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหวแค่เพียงได้เห็น
แอปในการดูทีวีออนไลน์ก็มีลงเป็นแอป
แค่ไกล
Cinema ไปให้นะคะ เอ เอ เอส Play ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน
รยากาศดีจังวันนี้ เด็กไปไหนหมด เฮีย
ค่ะ ไม่ว่าจะเล่นฟังก์ชันไหนก็คือรวดเร็วทันใจเหมือนกันหมด
สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
วิทยุก็ใช้งานได้เหมือนเดิม
ทิ้งไป
แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสาย
เร่งเสียงเบาเสียงบริเวณหน้าจอก็ได้นะจ๊ะ
รู้ดีว่า
เล่นเยอะๆ อย่าลืมเคลียร์แอปเสมอนะ โอเค วันนี้มาอัปเดตอีกผลงานให้ได้ชมนะคะสำหรับงานติดตั้งจอ Android สินค้ายอดนิยมของทางร้านเรานะจ๊ะ ใช้รถรุ่นไหนปีไหนกันอยู่ อยากได้จอแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินกันเข้ามาได้นะ หรือจะมาลองเล่นหน้าร้านก็ได้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคานะคะ แอดมินยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยนะ ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อน ได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริม